สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับผม บักปองส่องสกอร์ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง เรามาดูผลบอลโลกเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับ ว่ามีคู่ไหนน่าสนใจบ้าง โดยคู่แรกระหว่างแคเมอรูนกับเซอร์เบีย แคเมอรูนเสมอกับเซอร์เบียไปสุดมัน สาม ประตูต่อ สาม โดยเกมนี้แคเมอรูนทำประตูขึ้นนำก่อนจากคาเตลเลตโตในนาทีที่ ยี่สิบเก้า เป็น หนึ่งต่อศูนย์ ต่อมาในนาทีที่ สี่สิบห้าบวกหนึ่ง และ สี่สิบห้าบวกสาม พาโปลวิชเหมาคนเดียว สอง ประตูทำให้เซอร์เบียขึ้นนำเป็น สองต่อหนึ่ง และนาทีที่ ห้าสิบสาม มิโตวิชยิงให้เซอร์เบียทิ้งห่างเป็น สามต่อหนึ่ง ส่วนแคเมอรูนไม่มีทางเลือกได้ส่งกองหน้าตัวเก๋าอย่างอบูบาก้าลงมาทำให้นาทีที่ หกสิบสาม อบูบาก้ายิงไล่มาเป็น สองต่อสาม ถัดมาไม่ถึง สาม นาที นาทีที่ หกสิบห้า อบูบาก้าได้แอสซิสต์ให้ชูโปโมติงยิงไล่ตีเสมอในที่สุดเป็น สาม ประตูต่อสาม จบเกมแคเมอรูนเสมอกับเซอร์เบียไปสุดมัน สาม ประตูต่อสาม คู่ที่สอง ระหว่างเกาหลีใต้กับกาน่า เกาหลีใต้แพ้ให้กับกาน่าไป สอง ประตูต่อสาม โดยเกมนี้กาน่าทำประตูขึ้นนำก่อนจากโมฮัมเหม็ดซาลิซูในนาทีที่ ยี่สิบสี่ เป็น หนึ่งต่อศูนย์ ต่อมาในนาทีที่ สามสิบสี่ โมฮัมเหม็ดคูดุสก็ยิงขึ้นนำเป็น สองต่อศูนย์ และถัดมาไม่นานในนาทีที่ ห้าสิบแปด โชคยูซองจากเกาหลีใต้ก็ยิงตามมาเป็น หนึ่งต่อสอง และถัดมาในนาทีที่ หกสิบเอ็ด โซโคยูซองคนเดิมมงประตูตีเสมอให้เกาหลีใต้เป็น สอง ประตูต่อสอง และต่อมาในนาทีที่ หกสิบแปด โมฮัมเหม็ดคูดุสยิงประตูขึ้นนำให้กาน่าอีกครั้งเป็น สาม ประตูต่อสอง จบเกมเกาหลีใต้แพ้ให้กับกาน่าไปสุดมัน สอง ประตูต่อสาม คู่ที่สาม บราซิลพบกับสวิตเซอร์แลนด์ ในนาทีที่ แปดสิบสาม คาเซมิโร่ก็ทำประตูชัยให้บราซิลเฉือนเอาชนะสวิตเซอร์แลนด์ไปได้ หนึ่งต่อศูนย์ และคู่ที่สี่ ระหว่างโปรตุเกสกับอุรุกวัย โดยเกมนี้โปรตุเกสทำประตูขึ้นนำก่อนจากบูโน่เฮอร์นันเดสในนาทีที่ ห้าสิบสี่ เป็น หนึ่งต่อศูนย์ และในช่วงท้ายเกมบูโน่เฮอร์นันเดสคนเดิมก็ทำประตูชัยให้โปรตุเกสในนาทีที่ เก้าสิบบวกสาม ทำให้โปรตุเกสชนะอุรุกวัยไป สองต่อศูนย์ นะครับ ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้นะครับ กลุ่ม G ที่หนึ่งเป็นบราซิลมีอยู่ หก คะแนน ที่สองเป็นสวิตเซอร์แลนด์มีอยู่ สาม คะแนน ที่สามเป็นแคเมรูนมีอยู่ หนึ่ง คะแนน และที่สี่เป็นเซอร์เบียมีอยู่ หนึ่ง คะแนน และกลุ่ม H ที่หนึ่งเป็นโปรตุเกสมีอยู่ หก คะแนน กาน่ามีอยู่ สาม คะแนน เกาหลีใต้มีอยู่ หนึ่ง คะแนน อุรุกวัยมีอยู่ หนึ่ง คะแนนเช่นกัน ส่วนอันดับดาวซัลโวในตอนนี้ที่หนึ่งร่วมมีด้วยกัน สอง คน ได้แก่คิริยันเอ็มบัปเป้และแอนเนอร์วาเลนเซียยิงไปคนละ สาม ประตู อันดับที่สองร่วม เช่น อันเดรสกามาริส บูยาโกซาก้า โมฮัมเหม็ดคูดูสเป็นต้นครับ ส่วนโปรแกรมฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ในค่ำคืนนี้นะครับ ก็มีลงสนามด้วยกัน สี่ คู่ เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา เนเธอร์แลนด์จะพบกับกาตาร์ คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง ทู ฟอร์ ยู และเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาเช่นเดียวกัน เอกวาดอร์จะพบกับเซเนกัล คู่นี้ถ่ายทอดสดทางช่อง แปด ครับ และเวลาตีสองก็มีด้วยกันอยู่ สอง คู่ เวลส์จะพบกับอังกฤษ ถ่ายทอดสดทาง ทู ฟอร์ ยู อิหร่านพบสหรัฐอเมริกา ถ่ายทอดสดทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และนี่ก็คือผลฟุตบอลโลกเมื่อคืนที่ผ่านมา และโปรแกรมฟุตบอลโลกในค่ำคืนนี้ครับ สวัสดีครับ